เรามาดูกันนะว่าการเขียน introduction เราต้องทำยังไง ฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเราจำได้นะที่เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าการเขียน introduction ก็คือการ paraphrase โจทย์มา ก็คือการบอกว่า paragraph ตัวกราฟนี้พูดถึงเรื่องข้อมูลอะไร ฉะนั้นการเขียน introduction เนี่ยเราต้องมีการใช้ structure ที่ทำไมแตกต่างและใช้คำศัพท์ที่แตกต่างให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะเราเหมือนแบบเราเหมือนเราเรียกว่าอะไรอะเราเอาสิ่งที่เป็นข้อมูลนั้นอะเอามาเขียนใหม่เป็น wording ของเรา ถ้าคุณไปยกมันมาเลย คือหมายความว่าไม่เปลี่ยนอะไรเลย หรือเปลี่ยนมันน้อยมากๆที่จะแบบแทบไม่เห็นความแตกต่างเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณไปยกมันลงมาเนี่ย คุณจะโดนหักคะแนนส่วนนั้นทันที หักคะแนนในที่นี้ก็คือเขาจะไม่นับ introduction ของคุณเลย ฉะนั้น wording คุณสมมติอย่าง introduction ที่คุณไป copy มามีทั้งหมด 20 word เขาก็จะหักอีก 20 word นั้นออกเลย ฉะนั้นถ้าสมมติคุณเป็นคนเขียน the whole passage หรือ the whole essay เนี่ย 150พอดีเป๊ะ แต่คุณดันไปลอก intro มา เขาก็จะหัก 20 ออกไป ฉะนั้น introduction ตัว essay ของคุณเนี่ย ก็จะเหลือไม่ถึง 150 word โอเคไหมมันวัดมันนับกันอย่างนี้ ฉะนั้นระวังให้ดี เปลี่ยนศัพท์เปลี่ยนโครงสร้างให้ได้เยอะที่สุดนะคะในการ paraphrase และมักจะใช้ present simple tense นะคะ present simple tense ในที่นี้หมายความว่าไง คือคุณพูดว่ากราฟนี้ illustrates อะไร เห็นไหมคะ กราฟนี้ illustrate อะไรไอ้คำว่า illustrate เนี่ย คือเป็นการแสดงให้เห็นถึงเรื่องที่มันเป็นจริงไง มันก็เลยต้องเป็น present แต่ถ้าสมมติในส่วนขยายคุณมีพูดว่า energy ที่ถูกใช้ในปี 2010 energy which was used เห็นไหม which was คุณก็ต้องใช้เป็น past นะ เพราะเราพูดว่าถูกใช้ใน 2010 มันคนละส่วนกันนะ ฉะนั้นคุณดูว่าสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่ไอ้ verb ตัวนั้นน่ะ มันเป็น present หรือ past ถ้ามันเป็น present ก็ใช้ present แต่ถ้า verb ในตัวนั้นมันเป็น past คือมีการพูดถึงว่า energy ถูก consume ในอดีต คุณก็ต้องใช้ past นะ ตรงนี้เนี่ยครูหมายถึงไอ้ส่วนที่เป็น introductory ที่ต้องเป็น present แต่ถ้าสมมุติข้อมูลที่เขาให้มา มันไม่ได้มีปีกำหนด คือเป็นข้อมูลเรื่องนี้เฉยๆ คุณก็ใช้ present ไปทั้งหมดแค่นั้นเอง วัดกันแค่นี้ ความเป็น present คือเป็นจริงเสมอนะเป็นจริงนะตอนที่พูดเนี่ย แต่ถ้าเป็น past คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แค่แยกตรงนี้ให้ออกจะได้ใช้ tense ถูกนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน ไอ้เรื่อง paraphrase อ่ะรู้แหละว่าเปลี่ยนศัพท์เปลี่ยนโครงสร้างแต่เปลี่ยนไม่เป็นทำยังไงดีอ่ะเรามีหลักง่ายๆ ตรงนี้ลูกเราจะ paraphrase ได้อย่างไร อันดับแรกพยายามใช้ synonym ลูก อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าโจทย์เขาให้มาเป็น important เราอาจจะเปลี่ยนเป็น crucial หรือ essential แทน เห็นไหมนี่คือการเปลี่ยนศัพท์ โจทย์จะชอบให้คำว่า show คุณก็เปลี่ยนเป็น illustrate เห็นไหมเดี๋ยวครูจะมี pattern format ในการเขียนอันนี้แล้วก็จะมีคำศัพท์ที่จะให้คุณไว้เลือกใช้ได้นะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล แต่ให้เห็นภาพก่อนว่า อ๋อ เปลี่ยนอะไรได้บ้างในการทำ paraphrase เปลี่ยนโดยการใช้ synonym นะคะ กับเปลี่ยน sentence structures สมมติในโจทย์เป็น 2 simple sentence ที่เป็นแบบ subject verb object full stop subject verb object full stop แบบเนี้ยเราเปลี่ยนมาให้เป็น 1 complex sentence หรือเปลี่ยนให้เป็น compound sentence เอา 2 อันมาเชื่อมกันโดยใช้ and หรือใช้ which why when อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือเปลี่ยน structures ของมัน ต่อมา เปลี่ยน part of speech ในโจทย์ไอ้คำว่า consumption เป็นนามอย่างเงี้ยเราก็มาเปลี่ยนเป็นอ๋อ people consume เปลี่ยนมันให้เป็น verb เห็นไหม consumption เป็น consume อย่างเงี้ยเราก็จะได้โครงสร้างประโยคที่ต่างด้วยนะ หรือคำว่าเปลี่ยน infinitive เป็น gerund อย่างเช่นแบบว่าอาจจะเป็น to spend ก็เปลี่ยนเป็น spending อย่างเงี้ยก็คือดูบริบทด้วย คือเปลี่ยนโครงสร้างตรงนี้นะ ก็เป็นหนึ่งในการ paraphrase ที่ดี ต่อมาเปลี่ยน active เป็น passive voice เราเรียนรูป passive ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้จำได้ไหมประโยคเดิมมันเป็นแบบว่า people in the UK consume อันนี้ consume this energy พอเราเป็น paraphrase ก็เป็น energy was consumed by people เห็นไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้รูปที่แตกต่างละ และแถมมัน more academic ด้วยถ้าคุณใช้ passive voice เป็น ต่อมาค่ะ เรามาดู prompt pattern ที่เมื่อกี้ครูสัญญาเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมีให้นะ ฉะนั้นดูก่อน อันนี้จริงๆ แล้วมันควรจะต้องเป็นอันเดียวกันนะ แต่ครูแบ่งออกมาเป็น2ล็อกนะ ฉะนั้นค่อยๆดูตาม สิ่งที่คุณจะต้องมีนะ คุณเห็นไหม อันแรก the maps อันนี้ก็คือชื่อของกราฟ ชื่อของกราฟที่คุณกำลังจะบรรยาย คุณก็ใส่ไปเลย ถ้ามันเป็น map คุณก็ใช้ map ถ้ามันเป็นกราฟแท่งคุณก็ใช้ bar chart เห็นไหมคะ pie chart line graph table diagram ทำไมคุณถึงใส่วงเล็บ เผื่อในกรณีที่ว่าคุณไปเจอแบบที่มันมีมากกว่า 1 อันไง คุณก็ต้องใส่ s ไปแค่นั้นเอง ถ้ามี2 map อย่างเงี้ยก็ต้องเป็น maps เห็นไหมแล้วปกติอะในโจทย์อะจะชอบให้คำว่า show กับคำว่า give เราก็ไม่ต้องใช้สิลูก เรามาเปลี่ยนเป็น illustrate ใช่ไหมคะ compare present describe display indicate ตัวที่ครูชอบให้ใช้นะ มี illustrate compare present ครูว่าแล้วก็ display สี่ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบใช้ได้หมดเลยอะคือมันจะไม่ค่อยมี specific ที่มันแบบแยกย่อยไปหรืออย่างคำว่าแบบ describe เนี่ยบางทีแบบเอ้ยมันอาจจะเหมาะกับการแบบบรรยายอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมาะกับในบางบริบทอย่างเล่นเรื่อง map อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะ ในขณะที่คำว่า illustrate เนี่ยมันใช้ได้หมดเลยคือแบบการอธิบายภาพออกมาว่าเป็นยังไงนะคะ ทีนี้ตรงนี้เห็นไหมคะครูมี s นะ ที่ครูบอกว่าต้องเป็น present tense เห็นไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกดูด้วย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวข้างหน้ามี s นะลูก verb ต้องเอา s ออก โอเค ถ้านามมี s verb ต้องไม่มี s วิธีจำง่ายๆ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ลูก จะมา s ทั้งคู่ไม่ได้ ฉะนั้นถ้าข้างหน้าคำนามเนี่ยมีเพื่อนอยู่แล้ว มีหลายอันอยู่แล้ว Verb ไม่ต้องเติม s โอเค อย่าลืมนะ s ทั้งคู่ไม่ได้นะคะ ทีนี้อันนี้คือเหมือนเป็นเกริ่นว่าอันนี้บอกอะไร ทีนี้ต่อมาบอกข้อมูลต่อมาลูก สีเขียวนี่คือล็อกเดียวกัน เห็นไหมครูคั่นเอาไว้คือเหมือนกับว่าคุณจะใช้อันไหนก็ได้ดูความเหมาะสม เป็นล็อกแบบนี้ ฉะนั้นคุณอาจจะพูดว่า the information about หรือ information of อะไร นามในที่นี้ก็คือพูดถึงแบบ topic ที่เราพูดถึงนั่นแหละ นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ topic ต่างๆ หรือคุณอาจจะมาแบบ อ๋อ เป็นข้อมูลรายละเอียด เป็น the amount เป็นจำนวนจำนวนของอะไร ถ้าคุณใช้ amount ต้องใช้กับนามนับไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้กับ number ต้องใช้กับนามพหูพจน์ โอเค ฉะนั้นก็ดูว่าคุณอยากจะพูดแค่ information หรือคุณอยากจะดูเหมือนแบบ เออ เป็นนามที่แบบ ถ้าสมมติเขาให้มาเป็นลักษณะของแบบ time time เนี่ย เวลาเนี่ยมันนับไม่ได้ใช่ไหม the amount of time แต่ถ้าสมมติว่าเป็นจำนวนของคน the number of tourists อย่างเงี้ย tourist เติม s อย่างเงี้ยนะ the number of นะคะ และตรงนี้อีกอันนึงค่ะ ถ้าข้อมูลมันเป็นเหมือนแบบเปอร์เซ็นต์เนี่ย proportion นะ proportion ก็คือถ้าเป็นข้อมูลเปอร์เซ็นต์ คุณก็ใช้เป็น the proportion of นะ แล้วก็ตามด้วยนาม พวกนามพวกนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นข้อมูลหลักของมันนั่นแหละ ก็คือบอกว่าเรากำลังอธิบายถึงข้อมูลอะไร ต่อมาบอกสถานที่ลูกว่าเกิดที่ไหนเนี่ย อาจจะเป็น USA UAE อย่างเงี้ย อินเดียนะคะ แต่ระวังนะ ไอ้พวก the USA the UK the UAE นะคะสามประเทศนี้ออกบ่อยนะ ต้องมี the เสมอนะจ๊ะ โอเค ต้องมีการใช้ the เสมอ แต่ถ้าเป็นประเทศ Thailand Japan อินเดีย ไม่ต้องมี the นะ โอเคไหมคะ ฉะนั้นพอบอกว่าข้อมูลอะไรเกิดขึ้นที่ไหน และก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อไหร่คือบอกไปเลยปีไหน เช่นในปี 1990 สมมุติเป็นปีเดียว อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณใช้ between อันนี้ก็เหมือนกันนะ ให้เลือกเอาอันใดอันหนึ่งนะคะ between ปี 1990 and 2010 อย่างเงี้ย ก็คือ 1990 91 92 93 94 นับไป หรือบางทีมันอาจจะแบ่งว่า 90 95 2000 2005 2010 ได้หมดคำว่า between นะคะ between and from to กับ between and เนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ เพียงแต่คุณต้องจับคู่ให้ถูกนะ between คู่ and from คู่ to แต่ความหมายเดียวกัน โอเค หรือถ้าเป็นแค่ 2 ปี เช่นปี2 1990 กับปี 2010 อ่ะ เป็นแค่ 2 จุด คุณก็ใช้ in กับ and แค่นี้เองโอเคไหมคะ กับอีกหนึ่งล็อกค่ะ อันนี้คือการบอกเวลาทั้งหมดเลยนะ นี่คือบอกเวลาทั้งหมดแต่ครูแยกไว้ว่า คุณอยากใช้อันไหน เรียกว่าอีกกล่องแรกเนี่ย กล่องสีส้มเนี่ย คืออันที่แบบเจอบ่อยสุดใช้ง่ายสุดนะ แต่ถ้าอยากจะให้มันพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง หรือมีการพูดถึงข้อมูลที่เหมือนแบบเป็น projection หรือเป็น prevision ก็คือข้อมูลที่มันเดิน คาบเกี่ยวไปถึงอนาคตนะคะ คุณก็อาจจะเป็น since ตั้งแต่ปีนี้ก็คือปีเริ่มต้น อาจจะเป็นปี 1990 ตั้งแต่ปี 1990 with projection และมี projection ไปจนถึงปี 2050 อย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณใช้ for นะ ก็อาจจะเป็นแค่จุดเดียวเนี่ย ความแตกต่างระหว่าง since through คืออะไร since 1990 ไปจนถึง 2050 มันก็อาจจะเป็น 90 2000 2010 2020 2030 2040 2050 คือแบบ through เลย คือมีระยะเวลา แต่ถ้าคุณพูดว่า since 1990 with projection for 2050 คือปีเดียว ฉะนั้นอาจจะเป็นแค่ pie chart 1990 กับอีกอันหนึ่งคือ 2050 โอเค การใช้มี s หรือไม่มี s นะลูก ก็ขึ้นอยู่ว่าอีการ provision ของคุณเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ถ้าการ project ของคุณมันมีเวลาในอนาคตหลายอัน คุณก็ใช้เติม s แค่นั้นเอง แต่ถ้ามันเป็นแค่จุดเดียว projection ของคุณหรือ prevision ของคุณก็แค่ไม่ต้องมี s หลักการใช้เอกพจน์พหูพจน์ธรรมดาเลยโอเคไหมอันนี้คือพูดถึงอนาคตนะ กับอีกหนึ่งอันค่ะ อีกหนึ่งล็อกนะ พวกนี้เวลาหมดเลย คุณอาจจะพูดว่า in นะ in 3 different years with the 5 years interval starting from 1990 อ่ะ ถ้าแบบนี้หมายความว่ายังไง 3 ปี อ่ะ มี 3 period นะ ซึ่งมี 5 ปี interval คือห่างกัน 5 ปี เริ่มตั้งแต่ปี 90 ฉะนั้นคุณรู้ละ 90 ฉะนั้นอีก 1 จุดก็คือละ 95 และอีก 1 จุดก็คือ 2,000 เห็นไหมฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้แบบนี้ได้ ถ้ามันเป็นล็อกที่มี interval ใกล้ๆกัน นี่ก็เป็นการเขียนอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่า อุ้ยหนูท่องแล้วหนูสลับไปสลับมา หนูใช้ผิดใช้ถูก หนูใช้ between and ไปเลยจบลูกนะ เอาง่ายนะคะ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่ง ตัวสุดท้ายอันนี้ครูขยับให้นิดหนึ่งอ่ะ เห็นไหม ในตัวสีกล่องสีส้มอันนี้ ถ้าเราพูดว่า in three consecutive years consecutive แปลว่าติดต่อกันนะลูก in three consecutive years starting from เริ่มจากปี 1990 ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อ3ปีซ้อนก็คือเริ่ม 90 ก็คือ 90 91 92 นี่คือระยะเวลา เห็นไหมอันนี้ก็จะมีความ complex ขึ้นมานิดหนึ่ง ได้ใช้ศัพท์ที่มันรู้ด้วย แต่ระวังนิดหนึ่ง เราจะใช้กรณีนี้เมื่อเป็นอะไรที่มันมาไม่เยอะมาก ถ้าสมมติมันเป็นแบบ 5 ปีอย่างเงี้ย เราจะไม่พูดว่า five consecutive years อย่างเงี้ยครูว่ามันเยอะไปนะ คือเป็น between and เหมาะกว่า อันนี้ครูว่าเอาแค่น้อยๆ เพื่อเขาจะได้นับว่า อ๋อ 90 91 92 ไม่ต้องเยอะมาก โอเคไหม ทีนี้ เรามาดูอันต่อมาค่ะ Additional information ตรงนี้คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ครูให้ไว้สำหรับแบบคนที่บอกว่าหนูเขียนที่ไหนหนูขาดไป 10 คำ 5 คำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เขียนไว้ได้ ครูถึงบอกว่าเป็น optional มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าถามครูอะครู prefer กับการที่อยู่ไปเขียนใน body paragraph ที่มากขึ้นมากกว่านะ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปเจอใน paragraph ที่เป็น body paragraph อยู่แล้ว มันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมากล่าวซ้ำก็ได้อ่ะข้อมูลที่ว่าก็คืออะไรเนี่ย the types of ชนิดของอันนี้อ่ะอาจจะเป็น the types of energy ชนิดของข้อมูลไอ้ของ energy เนี่ยถูกแบ่งหรือถูก categorize into แล้วคุณก็ใส่ชื่อไปว่ามีอะไรบ้างนะแต่อย่างที่บอกแหละชื่อพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ใน body paragraph ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้อ่ะหรือพูดว่า the figures are given in เนี่ยใส่หน่วยว่าหน่วยของที่เขาให้มาเป็นอะไร แต่ถ้าสมมุติในประโยคก่อนหน้านั้นน่ะคุณเขียนไปแล้วว่าหน่วยของมันคือ proportion หรือหน่วยของมันคือ billion minutes อย่างเงี้ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาพูดว่ามัน give ใน billion minutes ซ้ำอีก อย่าซ้ำโอเค อ่ะ มาดูตัวอย่างนะสมมติคำถามเป็นอย่างนี้ลูก The chart below shows the number of male and female research students studying six science related subjects at a UK university in 2009 นะอ่ะ เปลี่ยนศัพท์เปลี่ยนโครงสร้าง ดูครูเปลี่ยนออกมาเป็น the bar chart เห็นไหมลูก ครูเอา below ออก แล้วครูเปลี่ยน show เป็นอะไร เป็น illustrate อ่ะ the อันนี้เขาใช้ the number of เราก็เปลี่ยนเป็น the information about เห็นไหมคะ และแทนที่ครูจะพูดว่า male and female ครูพูดว่าเป็น the gender distribution เห็นไหมเปลี่ยนคำศัพท์ of students เห็นไหมคะ แทนที่จะพูดว่า male and female research student อย่างเงี้ย ครูเปลี่ยนเป็น gender distribution of students เห็นไหมแล้วครูก็ใช้จาก studying เนี่ยเป็น doing เห็นไหม doing scientific research on six different subjects at a UK university in 2009 เห็นไหมครูเปลี่ยนศัพท์เปลี่ยนโครงสร้างครูก็ใช้ participle ใช้อะไรเหมือนปกตินั่นแหละ แต่ว่าก็เปลี่ยนคำศัพท์ไปนิดนึง แต่ความหมายยังเหมือนเดิมเห็นไหมคะ นี่คือวิธีการ paraphrase introduction แบบง่ายโอเคไหม ฉะนั้นทบทวนนะคะ ตัวที่เป็น pattern ให้ครูหน่อยจำ pattern ให้ได้แล้วลองดูว่าอ่ะเราอาจจะเริ่มแบบวันนี้เรียนเรื่อง introduction เสร็จ เราไปหาโจทย์ซิแล้วเขียนแต่ introduction ลองเปลี่ยน paraphrase ให้คล่องๆอ่ะเราอาจจะฝึกทีละล็อกก็ได้สำหรับใครที่ยังพอมีเวลาเหลือเนาะแต่ใครที่แบบว่าโอ้ยเร่งเดี๋ยวจะต้องสอบแล้วต้องเก็บให้จบก่อนอ่ะก็อาจจะดูทั้งหมดให้จบก่อนแล้วค่อยมาเขียนทีเดียวก็ได้ แต่อย่าลืมว่าถ้าไม่เข้าใจให้กรอเทปไปดูใหม่ได้นะ มีบทเรียนแยกมาให้ชัดเจนเลย ไม่เข้าใจจุดไหนต้องรีบทบทวน อย่าปล่อยให้ตัวเองลืม หรืออย่าปล่อยให้ตัวเองงงนานนะ โอเคค่ะ ยังไงทบทวนให้ครูได้ค่ะ